สวัสดีครับผมสวัสดีพิณบ้านท่าเรือนะครับวันนี้ก็อัปเดตพิณศิลปะนะครับแล้วก็เตรียมจัดส่งให้ลูกค้านะครับ นี่ครับมาแนะนำนะครับผมสวยมาก นะครับพิณไฟฟ้า3แท็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ ประดู่ดำนะครับผมประดู่ดำครับสวยมากนะครับดำออกแดง นะครับไม้ท่อนเดียวเป็น3คอนแทค ของพญานาคถอดหัวได้ นะครับ ตัวนี้ฝังเหล็กนะครับผมนะครับ ประดู่ดำสวยมากนะครับไฟฟ้า3แท็ก นะครับ นะครับ อีกตัวหนึ่งครับผมตัวนี้จะเป็นโป่งไฟฟ้านะครับนี่จะมี รูโป่งนะครับ ไม้ประดู่ดำ ครับสวยมากนะครับโป่งไฟฟ้า3แท็กนะครับ รูปทรงเดียวกันนะครับ นี่นะครับโป่งใหญ่มาตรฐานนะครับ นะครับ โอ้ไฟฟ้า3แท็กไม้ประดู่ดำ สวยมากนะครับดำแดงนะครับ ครับผมก็เตรียมจะส่งให้ลูกค้านะครับผม ครับก็จะมี สายสะพายคู่มือปิ๊กนะครับสายพิณสำรองชุดหนึ่งสายแจ็คนะครับ ของเลือกได้นะครับผมนะครับ สำหรับพิณไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นเสียงก็ระดับ ใสขึ้นมานะครับ นิดนึงนะครับถ้าเป็นไฟฟ้านะครับลูกค้าที่เลือกเป็นไฟฟ้าพิณตันนะครับ ถ้าชอบแบบดังกังวานนะครับก็จัดนะครับดังกังวานก็โป่งไฟฟ้า นะครับนี้เลือกได้นะครับ ความแตกต่างนะครับโป่งไฟฟ้าและไฟฟ้า เป็นไฟฟ้าก็เสียงใสนะครับหยอกใส ถ้าดังกังวาน จัดโป่งไฟฟ้านะครับแนะนำพิณบ้านท่าเรือนะครับ ไม้ประดู่ดำ สวยมาก สนใจก็สอบถามครับ สวัสดีครับ